อ้อนนี่เป็นไง
หนักขึ้น
ใหญ่อ้อนแล้วหญิงเล็กมาแล้วหญิงเล็กมาแล้ว
ใช่ มันไม่กล้าชั่งน้ำหนักอ่ะ
ดีกิโลแล้ว
นี่เหรอคนนะคะ
คน
โอ้ไม่กล้าทานนะ
เนี่ยช่างแฝดล่าสุดที่มาช่างกันอ่ะ
โอ้ไม่กล้าทานหรอก
ไม่กล้าช่าง
น้ำหนักขึ้นใช่ไหม
หนักขึ้น
ดูควานช้างผมที่วังช้างไม่มีใครผอมสักคน
กิน
เสียใจ
ทั้งช้างทั้งคนอ้วนๆ
แรกๆมาอยู่โอ้โหหล่อผอมเพรียว
อยู่หน้าไป
พี่อันช้างน้องแฝดนี่มีชื่อยัง
ยังครับยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับ น้องยังไม่ตั้งชื่อต้องรอครับรอก่อนรอให้น้องโตอีกหน่อยโอ้ยโอ้ยดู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  หญิงเล็กอ้อนดู
นั่นได้สักปีนึง
อ้อนกันใหญ่อ้อนกันใหญ่
เนี่ยอย่าเหยียบ
เอ๊ะ
แย่ง
น้อง
เหยียบขาน้อง
กันแล้วแย่งกันแล้วแย่งกันแล้วแย่งความรักกันแล้วไม่ได้เลย
น้องก็อยากนอน
ระวังระวังขาหน้าขาหน้า
อ๋อแย่งความรักกันแล้ว โอ้ย
นี่มาทางนี้เอานางทางไหนนางทางนี้ เอานางมา
แย่งกันแล้ว แย่งกันแล้วแย่งกันแล้วนะครับ
ยกขายกขา
<laughs> อันนี้กำลังสอบ โอ
ทางนึง้ ทางนึง ลุกมา
อ๋อ
นอนนอนนอน
เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็จะไปงานกัน โอ้ หญิงเล็ก หญิงเล็กหนักแล้วเนี่ยตัวขนาดนั้นน่ะ
59 โลนะคะ
โอ้โห
ตัวเล็กๆเนี่ยนะ59 โลค่ะ59 แล้วนะคะ
อื
แม่
ม
ช้างนะแม่
โล่ง
ดูแม่เขา
เฮ้ย
จับ ก็เกินไปเกินไป ขนาดตัวดูด้วย
ดูเดี๋ยวไอ้ตัวเล็กมันก็อ้อนหมอนด้วยนะ
อยากจะนอน ทับไง
ปล่อยเลย
เนี่ย
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลยนี่ โหไหลลงมาปล่อยเลย ยัดไว้ให้น้องสองอันทำให้คนละอันแล้วไม่เอา ของเขาสองอัน
เขาต้องเอาคนเดียวอ่ะ
ลูกนอนเล่น ดูแม่เขา
ห่วงลูกเขาไง ดูหญิงเล็กดิ
ลูกเล่นลูกเล่น
แหม
ลูกนอนเล่น
ดูหญิงเล็กดูหญิงเล็ก
พอแล้วพอแล้วแม่เขาห่วง
เอ อไม่ก็หวงหวง
แม่ห่วงลูกแม่ห่วงหนูเล่นไม่ได้เลย
ต้องเล่นห่างๆ
อืม
หนูเล่นไม่ได้เลย
แม่ก็หวง
แต่คืนมันเงียบเงียบ
เช็คดูเช็คดูเช็คดู
เช็คเรตติ้ง
เช็คก่อนเช็คก่อน เช็คก่อนมาทำอะไรลูกทันวะ ไม่นอนแล้วไม่นอนแล้วลูกไม่นอนแล้ว
อืม
เดี๋ยวแม่นะ
<laughs> เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาอีกแล้วเล่นหมออีกแล้วเล่นหมออีกแล้ว เล่นหมออีกแล้วดูดิ
เดี๋ยวแม่เตะ
ดู
จะนอนทับไง
<laughs> เออ
จาน
ดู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 ตัวเล็กมันก็อ้อนนะ
59ค่ะ.2 .4เมื่อืวานนะคะทางเมื่อวานโอ้โห
อ ม
ไม่มา
59แล้วนะตอนนี้
วันไปเยอะแล้วขึ้นเรื่อยๆตัวเล็ก
ไม่นะหนูบอยจะเอาลูกแกไปนี่เนี่ย
เล่นไปเลย กำลังอิ่มอยู่เลยจะพึ่งตอนเนี้ย
<laughs> เออดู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 
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยแล้วเล็กเหนื่อยแล้ว
<laughs>
จะนอนทับ
เออ
โอ้ นอนหลับนอนหลับใช่
<laughs>
อะ
ต้องดูพัฒนากันต่อไป
อืม
แต่ทางโน้นฟันขึ้นตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลย ตรงนี้
<laughs>
กระโดดหนัง โอ้โหถ้าอย่างเงี้ย มันดูแบบ
ลูกช้างได้กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ยังไม่ถึงเดือนครับ
ยังไม่ถึงเดือน
ยังไงลูกยังไงคอตกแล้วยังไงง่วง
พอตกแล้วง่วงแล้ว
ยังไ